มาดูเฉลย โจทย์ข้อนี้กันบ้างนะครับ เขาให้เขียนสูตร if ที่คอลัมน์ D นะโดยโจทย์กำหนดว่าคนที่สอบได้คะแนน 0 ถึง 49 เนี่ยให้ได้เกรด F คนที่สอบได้คะแนน 50 ถึง 59 ให้ได้เกรด D คนที่สอบได้คะแนน 60 ถึง 69 ให้ได้เกรด C แล้วก็คนที่สอบได้ 70 ถึง 79 ให้ได้ B ส่วนคนที่สอบได้ 80 ขึ้นไปเนี่ย ก็ให้ได้เกรด A ไปนะครับ โจทย์ลักษณะแบบนี้เราจะใช้ if หรือใช้ VLOOKUP มาสร้างตารางมาช่วยก็ได้นะ ใช้ VLOOKUP โดยการสร้างตารางมาช่วยก็ได้ แต่ในที่นี้จะอธิบายเรื่อง if อย่างเดียวนะ VLOOKUP เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน if นะครับ if เอาจากหลักการของ if ชั้นเดียวแหละมาใช้ โดยที่ if ชั้นเดียวเนี่ยเราบอกว่าจะมีคอมมาอยู่ 2 อันนะครับ แค่ 2 อัน คอมมาแรกอ่านว่าถ้าใช่ให้เป็นหรือให้เป็นก็ได้นะ อ่านว่าให้เป็นก็ได้ คอมมาสุดท้ายอ่านว่าถ้าไม่ใช่ให้เป็น แต่ถ้าเป็น if ซ้อนกันหลายชั้นแบบนี้ก็ใช้หลักการเดียวกันนะทีนี้ลองมาดูนะมันใช้อย่างนี้ บอกว่าตรงนี้เราเขียนอย่างนี้ ถ้า if นะ if นะ if อันนี้ c4 น้อยกว่า 50 ให้เป็น น้อยกว่า 50 ก็ต้องสอบไม่ผ่าน ก็ต้องเป็น F นะ น้อยกว่า 50 ให้เป็น F ยังไม่จบก็ใส่คอมมาแล้วซ้อน if เข้าไปอีก ถ้า C4 น้อยกว่า 60 ให้เป็น D นะน้อยกว่า 60 ต้องเป็น D นะ ยังไม่จบนะครับใส่คอมมาเข้าไปซ้อน if เข้าไปอีก ถ้า C4 C4 ตัวเดิมนี่แหละ น้อยกว่า 70 ให้เป็นอะไรน้อยกว่า 70 ก็ต้องเป็น C นะครับ อย่าลืมใส่เครื่องหมายคำพูด ปิดหน้าปิดหลัง ผลลัพธ์ที่เราต้องการด้วยนะ เนื่องจากว่ามันเป็น character นะ ผลลัพธ์มันเป็น character หรือเป็นตัวหนังสืออะไรภาษาบ้านๆ ต้องใส่นะครับ ยังไม่จบก็ซ้อน if เข้าไปอีก ถ้า C4 น้อยกว่า 80 ให้เป็น น้อยกว่า 80 ก็ต้องเป็น B นะ ทีนี้มันเหลือเงื่อนไขสุดท้ายนะ เราจะไม่เขียน if แล้วนะครับ ใส่คอมมาเข้าไปอ่านว่าถ้าไม่ใช่ให้เป็นนะคอมมาสุดท้ายนะครับ อ่านว่าถ้าไม่ใช่ให้เป็น A ไปเลยนะ อย่างเงี้ย วงเล็บปิดจะมีอยู่ 4 อัน เนื่องจากว่ามี if อยู่ 4 ตัวนะ ก็ปิด 4 อัน ถ้ามี if 5 ตัวก็ปิด 5 อัน มี if 8 ตัวก็ปิด 8 อัน แต่ตรงนี้ไม่ต้องไปกังวลนะสมมติเราปิดไม่หมดหรือปิดแค่อันเดียวหรือไม่ปิดเลยเนี่ย กด enter ไปนะครับ พอมันถามก็ตอบ yes ไปนะ พอเราตอบ yes ไปเนี่ย Excel ก็จะปิดให้เราเองครับตรงนี้ วงเล็บปิดจะขึ้นมาเองนะโดยอัตโนมัติ จากนั้นก็ copy ลงไปนะครับ สูตรตรงนี้ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้แหละ ประมาณนี้นะ สังเกตให้ดีว่าเราใช้เครื่องหมายน้อยกว่านะครับ ดังนั้นเนี่ย เราต้องเรียงเงื่อนไขจากน้อยไปมากนะครับ แล้วต้องเป็นขั้นบันไดด้วยไม่สามารถจะเป็นน้อยกว่า50กระโดดไปน้อยกว่า70ย้อนไป60กลับไป80อย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันมีโอกาสผิดมันไม่ถูกนะมันขั้นบันไดมันต้องไล่ขึ้นไป แต่ทางกลับกันถ้าเราใช้เครื่องหมายมากกว่า เราก็ต้องไล่จากมากไปน้อยนะครับเช่นไล่จาก80ไป70 60 50อย่างเงี้ยต้องเป็นลักษณะแบบนี้ อย่าลืมนะครับถ้าเราใช้น้อยกว่าต้องไล่จากน้อยไปมาก ถ้าใช้เครื่องหมายมากกว่าต้องไล่จากมากไปน้อยนะเป็นกฎของมันเลยนะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูส่วน ตรงที่จะใช้ VLOOKUP มาช่วยเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาสำหรับตรงนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ก็สวัสดีครับ